ดื้อหรือเปล่าเนี่ย ถูบ้านเองอ่ะ ขยันถูบ้านจังเลย เก่งไหม เก่งไหม ไหนตอบสิ เก่งไหม เก่งไหม ฉี่นธีเหรอ สุดยอดเลยเนี่ย เด็กคนนี้อ่ะ ถูบ้านเองด้วย ดื้อหรือเปล่าเนี่ย ถูบ้านเองอ่ะ ดื้อไหม ดื้อไหมลูก ฮะ หนอนอะไร ขยันถูบ้านจังเลย เก่งไหม เก่งไหม ไหนตอบสิ เก่งไหม เก่งไหม อ้าว ไม่ตอบเหรอ ถูอะไรนะ ถูฉี่ ฉี่นธีเหรอ นธีฉี่ตรงไหนเอา
สี
เอาสี นี่ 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 สีนี่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ลูก ตรงนี้ นี่ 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 ตรงนี้ครับ เห็นไหม สีม่วงเนี่ย ที่ขีดไว้อะ ใช่ เอาถูให้ออกนะ ถูให้ออกเลย ยังไม่ออก ยังไม่ออก ถูเลย ทำเองก็ต้องถูเองนะ เออ เก่งมาก เก่งมาก ยังไม่ออกเลย ออกตรงไหนอะเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ย มันเป็นสีม่วงอยู่เลย เอา ตั้งใจถูหน่อย เออ ตั้งใจหน่อย ตั้งใจหน่อย ออกยัง ยังไม่ออก ทำยังไงดีถ้ายังไม่ออกอ่ะ ถูที่อื่นด้วย ถูที่อื่นด้วย ตรงใต้โต๊ะ ไปถูตรงใต้โต๊ะก่อน ไปถูตรงใต้โต๊ะ ถูตรงใต้โต๊ะนะ เอา ถู ถูใต้โต๊ะ นู่น ใต้โต๊ะกินข้าวด้วย เออ ไป ถู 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 เก่งมาก ตรงไหนอีก เออ ยายไม่
เสร็จยังนะ ถูเสร็จยัง ยายจะได้ถูบ้าง
<laughs> ไม่แย่งหรอก ไม่แย่งหรอก ไม่เสร็จ <laughs> เอาออกมา เอาออกมาดิ เอาออกให้ ไปถู ไปถูใต้เก้าอี้นธี ใต้เก้าอี้นธีนู่น ถูถูถู โอ้โหยกด้วย โอ้โหโอ้โห อ๋อหลุดแล้ว หลุดแล้วเนี่ย ไม่อะไรเรา แต่เองเป็นคนแย่งของยายมาเนี่ย เอา
สบายดีว่ะไม่ต้องถู สบายดีจริง
มาถู เก่งจริงๆเลย
ๆยายสบายเลยไม่ต้องถูบ้าน
เอาถู ชนยายแล้วเอาชนยายแล้วเอาเดี๋ยวยายบ่นนะ
จะให้ยายแล้วใช่ไหมมา
ยายบอก เอายายเอาแล้วนะ
มา
เอาหนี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 
<laughs>
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว อาจจะไปถูตรงไหนแล้ว
ดูเลยเนี่ยวันนี้ก็ฉี่อีกอ่ะ โอ้โห
เน่าแน่ๆเลยกับโซฟาเนี่ย
เออ เนี่ยวันเสาร์แดดดีต้องให้แม่
เดี๋ยวโตมา เดี๋ยวนาทีโตนาทีมาดูเลยผลงานอะ ถูถูถู ถูถูถู ถูเก่งไหมไหนพูดก่อนเก่งไหม เก่งมาก เออ
ดื้อมาก
ดื้อไหม ดื้อไหมครับ ดื้อไหมลูก ไม่ดื้อ เอาทำไรอ่ะอย่าแกะนะถ้าแกะแล้วผ้าหลุดเลย ถ้าแกะแล้วทีใส่ไม่เป็นนะ เออ เอาเร็วๆรีบถูอ้าวเรียบร้อยแล้ว